อ่ะ <coughs> ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง วันนี้ย้ำตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก่อนหวยออกพรุ่งนี้
นี่ค่ะ ย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ ย้ำโค้งสุดท้ายก็คือย้ำบนค่ะ
อ่า
ย้ำบนโค้งสุดท้ายค่ะ ก็ มาลงให้ตะเวนได้จังหน่อยค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเขาจะติดธุระ
มือติดธุระ
ธุระก็คือ ทางภาคอีสานเนาะ ทางภาคอีสานเพิ่นจะเป็นห่อข้าวห่อน้ำ แบบข้าวประดับดินแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็เลยจะบ่มีเวลาว่างเลยค่ะมื้ออื่น ก็เลยมื้อนี้จะมีทุกคลิปหรือว่ามีหยังเขาก็จะลงให้เบิ่งในมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นย้ำบนโค้งสุดท้าย มันจะเป็นตัวเก่าหรือจะเป็นตัวใหม่ค่ะท่านผู้ชม
มาลุ้นกัน
ย้ำ ค่ะย้ำ คือสัญจรนะคะท่านผู้ชม มันจะเป็นสัญจรยังไงกะยา แอดก็ยัง เอาไปตามสูตรเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแอดเป็นหวยสูตรค่ะ
อืม
ไม่ใช่เลขฝันเป็นหวยสูตรค่ะ เอาไปตามสูตรตัวใดดับก็ตัดออกตัวใดบ่ดับก็เอาจับขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม ก็คือไปตามสูตร
อืม
อ่าผิดถูกว่ากันไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชม
ไปน้ำสูตรสูตรผ้าไปพี่น้อง
แมนไปตามสูตรค่ะ ก็คืออ่าตองวดมาค่ะ ตองวดแอดไปไว้ไปที่สามกับเก้าค่ะ
อ่า
สามกับเก้าไปที่สามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าแล้วก็สามหกค่ะ อ่าสามนี่ระวังนะคะ ระวังอย่างที่ สามกับแปด
ลองกลับ
<laughs> ระวังที่สามกับแปดอ่าเหมือนหกกับเก้านั่นแหละ แต่ว่าตัวใดชื่นชอบก็จังค่อยกลับเอาค่ะ ตัวใดที่ไม่ชอบก็ มองผ่านได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือย้ำไปตั้งแต่ตองวดค่ะท่านผู้ชม อ่า ส่วนเขาจะย้ำไปอ่าโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใด มันจะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน อ่า หลักร้อยพร้อมค่ะ หลักร้อย หลักร้อยก็ไปตามสูตร ท่านใดชื่นชอบก็จังค่อยหยิบจับเอา ท่านใดบ่ชอบก็มองผ่านได้คือเก่าค่ะ
อืม
แล้วก็บ่ต้องเน้นอะไรมากมายค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหวยสัญจรเขาบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปไสมาไสเนาะเพราะว่าธรรมดาแล้วเอ่อ
อืม
แต่ว่าธรรมดาแล้วหวยสูตรของเขาก็เข้าสัญจรมา ทุกสัญจรอยู่เด้ค่ะ
บ่เกี่ยวกับสัญจร
แม่นแต่ว่าเขาก็เฮ็ดไปตามสูตรของเขานี่แหละค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดไปตามสูตรของเขานี่แหละ อ่ามันจะเป็นเลขดังหรือบ่เป็นเลขดังเขาก็เฮ็ดไปตามสูตรค่ะ บางตัวก็จะถูกเลขดัง บางตัวอาจจะบ่ถูกเลขดัง อ่าเลขบ่ดังมันออกมาได้ค่ะท่านผู้ชม มีความสามารถออกมาได้ค่ะ อ่าย้ำบนโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ส่วนกระแสหวยดังบ่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้
อ่า ย้ำบนโค้งสุดท้าย มันก็จะเป็นที่ ตัวเดิมในนิดนึงค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า มันเปลี่ยนไปใส่สูตรมันก็ได้ตัวเก่านะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัดดับตัดหยังออก มันก็จะเหลือคือเก่า แต่ว่าฐานไปถึงเลขดับของไผก็ ขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่าเราทำไปตามสูตรของเราค่ะ อ่าถ้าสูตรของเราบ่ดับเราก็จับได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้แอดก็บ่อยากให้มองไปที่เลขดับค่ะท่านผู้ชม เป็นหวยสัญจรนี่บ่อยากให้มองไปที่เลขดับ อยากให้มองไปที่เลขเด่นคือจังมักตัวใดมันไปถึงดับ เป็นเด่นอย่างเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นเด่นอย่างเดียวค่ะ
มันมีดับได้ขอฉลากพี่น้องเอฟ
แมน
ซี ทุกท่านงวดเนี่ย
วางวางเลขดับไปก่อนค่ะ วางเลขดับไปก่อนแม่นเขานำเสนอไปเขาก็หยิบก่อนถ้าเขาชอบค่ะท่านผู้ชมถ้าเขาชอบเขาก็มองคือเก่าอ่าตองวดมาที่สามศูนย์สามเจ็ดสามเก้าสามหกค่ะ กระวังที่แปดก็คือสามกับแปดค่ะ เอาก็มาเบิ่งกันว่าโค้งสุดท้ายเขาเป็นตัวใดค่ะเอาย้ำโค้งสุดท้ายเลยค่ะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซีนี่คือรูปแบบแนวทาง
เต็มปะ เต็มหน้าไหม
รูปแบบแนวทางชุดต่องวด
อันนี้ต้องงวดค่ะ อันนี้ย้ำค่ะย้ำย้ำโค้งสุดท้าย ย้ำบนโค้งสุดท้ายก็จะเป็นเปลี่ยนจากสามศูนย์มาเป็นสามแปดค่ะท่านผู้ชม
อืม
จากสามศูนย์มาเป็นสามแปดอ่าตัวแดงๆนี่แอดเทสให้เบิ่งเฉยๆว่าแปดกับสามมันเป็นตัวเดียวกัน ตัวนี้เป็นเก้าแปดหรือเก้าสามกันแล้วแต่ท่านไหนจะมักนะค่ะเด้อหรือว่าท่านมักที่เก้าสามก็อย่าลืมเป็นอ่าแปดเก้าค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน ย้ำมาที่โค้งสุดท้ายก็คือสามแปดสามเจ็ดสามเก้าสามหก
อ่า
แต่ว่าของเขาก็ย้ำไปตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ
สามเก้าสามหก
สามเก้ากับสามหกนี่เป็นตัวเดียวกันค่ะ
ครับในตัวพี่น้องเอฟซี
กลับในตัวค่ะ แต่ว่าการระวังที่เลขสามเป็นแปดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหวยไทยเนาะ
อืม อืม
หวยไทย <laughs> หวยไทยมันสิเป็นหวยใส่เขาก็ต้อง สมมุติว่าเขามักสามเก้าค่ะก็อย่าลืมกันที่แปดเก้าค่ะท่านผู้ชมอ่าชอบตัวไหนคักๆก็จังค่อยกลับออกค่ะ ตัวไหนที่ชอบคักๆจังค่อยกลับออก เพราะว่าแอดย้ำบนโค้งสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้เนาะ
แม่น
พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งเป็นวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่เลขกำลังวันมันจะอยู่ที่สองเลยค่ะท่านผู้ชมโออยู่ที่สามออกวันอาทิตย์อ่าเลขกำลังวันมันจะไปยั่งอยู่ที่สามค่ะท่านผู้ชม
อืม
ยังอยู่ที่สามถ้าสูตรบ่หลุดยังไงสามก็ต้องมาค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าสูตรไม่หลุดยังไงสามก็ต้องมาอ่าเพราะว่าแอดทำไปตามสูตรค่ะทำแบบความฝันค่ะ
สูตรภาพไป
แมน
รูปแบบแนวทางกับมันมันมันเป็นอย่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ที่ถืออยู่น้ำสูตร
แมนเพราะว่าเขาขึ้นไปตามสูตรหลักร้อยค่ะ ลืมลืมบอกในหลักร้อยค่ะ
ไปพี่น้อง เอฟ ซี ดูตัวเลขครับ
หลักร้อยค่ะ หลักร้อยจะอยู่ที่ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหกที่กิ่งมันจะเป็นแค่ศูนย์กับเก้าค่ะ แต่ว่าแอดกันไปที่หกพร้อมค่ะ
หลักร้อยอยู่ที่ศูนย์ที่เก้าที่หก
แมนศูนย์เก้าหกคือหลักร้อยค่ะ หลักร้อยนี่บางคนท่านใดที่ชอบสามตัวตรงจิตตรงใจเจ้าของไหนค่อยจีบแล้วค่ะเด้อถ้าบ่ชอบสามตัวก็ไปมองไปแค่สามตัวก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็
อันนี้เป็น
แล้วแต่วาสนาของไผเนาะ
ฟังทั้ง ฟังทั้งสายมือเป็นชุดต่องวดมาพี่น้อง เอฟ ซี แต่ชุดตั้งแต่เปิดหัวมา
นี่ต่องวดเปิดหัวมาค่ะท่านผู้ชม
ให้มาที่สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า สามหก
ค่ะ
โอ้สุดท้ายมาเป็นสามแปด สามเจ็ด สามเก้า สามหกโอ้นะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟซี
อยู่ที่ตัวเดิมคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
เลขวันนี้เก้า
อ่าเอาที่ตัวเดิมเลยค่ะเพราะว่าแอดก็บอกแล้วว่าวันอาทิตย์มันจะเป็นเอ่อเลขกำลังวันอยู่ที่สาม
เลขวันนี้เก้าพี่น้อง ใช่
ยังไงก็สามค่ะ <laughs>
มีเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือสามศูนย์กับสามแปด
อ่าสามศูนย์กับสามแปดค่ะ
นอนนั่นอยู่หมองเก่า
ค่ะ
แต่แต่เก่าแต่เดิม
แต่ว่าค่ะเอาหลักร้อยมาใส่กันเป็นสามศูนย์คือเก่าล่ะค่ะ
เออหลักร้อยมาใส่เป็นศูนย์สามแปด
คือเก่าค่ะ
เก้าสามแปด สามเจ็ดพี่น้องมาหลักร้อยนั่นนี่บอที่ว่ามีหลักร้อยในจิตในใจแล้วพี่น้องก็เอฟ
แมน
ซี กับมาจับลองใส่กันลองบึง
แมนตรงจิตตรงใจจะค่อยหยิบจับออกค่ะเพราะว่าสามตัวนี่บุญวาสนาหลายหลีเนี่ยค่ะ บุญวาสนาหลายหลีจะค่อยสิไปสามตัวค่ะ
จงพ้นดวงดีหรือ
แมนแต่ว่าแอดยังไงแอดก็มั่นใจที่สามค่ะ
เรามาใส่กัน
แมนมั่นใจที่สามไม่รู้ว่าจะสามอย่างจะถึกเขาจับคู่ถึกบอแค่นั้นค่ะท่านผู้ชมเขาจะจับคู่ถึกบอ อ่าเพราะว่าตามสูตรของเขาในสี่ตัวนี่มาสามนี่จะมาได้แค่สามแปดสามเจ็ดสามเก้าสามหกนี่แอดอ่า กันไว้ที่สามเก้าค่ะ
อืม จำชุดบนครับพี่น้องเอฟซี
ย้ำชุดบนค่ะ
ทุกท่าน
แมน
เพื่อแบบแนวทาง หาโชคหาหมาน
ค่ะ เพื่อมีดวงเนาะค่ะเนาะ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ตรงคิด แมนตรงคิดตรงใจจะค่อยเอาค่ะเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจรค่ะ
เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นบ่มีเวลาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าถ้าจะไปย่ำย่ำเช้าเพิ่นติดขายของนำ
ค่ะ แมน
แล้วเพิ่นดีมื้ออื่นทั้งประเพณีทั้งอีสานเป็นบุญก่อสร้างเป็นบุญเขาประดับดิน
บุญเขาประดับดินค่ะ
บุญเขาประดับดินพี่น้อง เอฟซี
แมน
ทุกท่าน เพื่อ หาข้าวหาน้ำให้ผู้ผู้ลงรับไปแล้ว
แมน
พอพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งประเพณีทั้งอีสาน นี่สิบสองข้องสิบสี่ครับพี่น้อง
แมนค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
แต่มันประเพณีมันต่างกันแต่ละจังหวัดแต่ละทั้งภาค
ค่ะ
พี่น้องเนาะ
แต่ว่าคันฝันดีจังไดแอดก็จะให้อาจารย์แหล่ เป็นผู้มาลงย่ำให้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าฝันดีโค้งสุดท้ายยังไงเอ่อมันฝันดีโค้งสุดท้ายยังไงก็จะให้อาจารย์แหล่แล้ว มาย่ำให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมเอาไปดูตัวเลขแนวทางแคปหน้าจออีกรอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางชุดบน
ค่ะ
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ชุดต่องวดมาสามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า สามหก
แม่น
โค้งสุดท้าย มาสามแปด สามเจ็ด สามเก้า สามหกก็คืออยู่มังกรละพี่น้องเปลี่ยนแปลง
หมองเก้าค่ะ
เพิ่มเติมก็คือหลักร้อยมาในเท่านั้น
อืมเพราะว่าแอดบอกแล้วว่ามันมัน
หลักร้อยก็จะเป็นศูนย์เป็นเก้าเป็นหก
มันอยู่ที่สาม
มาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้ผมก็เจ๊เอี้ยงลาไปก่อนสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ